สวัสดีครับ สื่อแอนิเมชันที่สามารถใช้ประกอบคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ได้ดีอีกตัวหนึ่งนะฮะก็เป็นสื่อของเพชรนะครับ สามารถใช้งานได้ฟรีนะฮะ นะครับพิมพ์แบบนี้เลยครับ เข้ามาใน Google นะครับ pit นะครับกับมหาวิทยาลัยที่ผลิตนะฮะ Colorado นะครับ .edu นะฮะถ้าเปิดเข้ามานะครับ ก็เข้าสู่เว็บไซต์หลักนะฮะเว็บไซต์นี้มีการแปลออกมาเป็นหลายภาษา สามารถที่จะสื่อสารแบบแอนิเมชันได้ด้วยนะฮะ ถ้าเราเข้าไปนะครับในเมนูหลักนี้นะฮะก็จะมีกลุ่มของเนื้อหาต่างๆมากมายเลยนะฮะอย่างอันนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่า จะเป็นการจำลองแบบฟิสิกส์เคมีนะฮะคณิตศาสตร์นะฮะวิทยาศาสตร์โลกหรือ bio เพราะฉะนั้นการสอนวิทยาศาสตร์ด้วยการทดลองสามารถใช้สื่อนี้ประกอบได้เป็นอย่างดีนะครับผมลองมาเลือกหัวข้อนี้ครับแอนิเมชันนะฮะเราสามารถเลือกได้ครับเป็นเรื่องคณิตศาสตร์นะฮะเรื่อง bio นะฮะเรื่องเคมีคณิตศาสตร์นะฮะผมจะลองเลือกฟิสิกส์นะฮะหัวข้อแรกเป็นสื่อทางด้านการสอนฟิสิกส์นะฮะแล้วก็สามารถที่สอนวิทยาศาสตร์ได้ตั้งแต่ระดับประถมเลยนะฮะ ถ้าผมเข้ามานะครับจะพบว่ามีตัวเลือกต่างๆให้เลือกมากมาย และสิ่งเหล่านี้นะครับเราสามารถที่จะโหลดมาเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ นะฮะสมมติว่าผมเลือกตัวนี้ครับ นะเกี่ยวกับคานเรื่องคานนะฮะอันนี้เป็นเรื่องคาน อันนี้ก็เป็นเรื่องไฟฟ้าสถิตนะฮะผมเลือกเรื่องคานขึ้นมานะฮะถ้าเราลองเลือกเมนูนี้นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องได้นะสมมติว่าผมคลิกดาวน์โหลดตัวนี้นะฮะก็จะเก็บไว้ในเครื่องแล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหน่วยงานไหนคอมพิวเตอร์ไม่เร็วมากนะครับผมแนะนำให้โหลดไปก่อนแล้วก็เลือกไฟล์นั้นออกมานะฮะสมมติว่าผมจะลองเลือกตัวนี้นะฮะเรื่องคาน นะลองเลือกดูนะฮะอันนี้ผมจะยังไม่ดาวน์โหลดนะครับลองเล่นแบบออนไลน์ไปก่อนนะครับ <coughs> นะผมลองดูตรงนี้นะครับนะว่าตรงนี้นะครับบอกว่าเนี่ยถ้าคานวางอยู่ในแนวราบนะครับลองนำวัตถุไปวางครับ นะผมวางไว้ตำแหน่งนี้นะฮะสมมติวางไว้ในตำแหน่งที่ balance พอดี นะฮะตำแหน่งนี้พอดีนะฮะผมเอาตรงนี้ออกไปครับ นะเอาเสาสองต้นนี้ออกไป นะฮะ ก็จะอยู่ในแนวราบคราวนี้เอาใหม่ครับผมลากขยับตัวนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้ นะฮะลองดูตรงนี้ปุ๊บ นะก็จะเอียงละนั้นเนี่ยเด็กๆสามารถศึกษาเรื่องสมดุลได้นะฮะแล้วอาจจะบอกว่าเอาก้อนหินก้อนนี้ไปวางนะฮะลองคิดดูสิครับตำแหน่งใดมันจึงสมดุล โอเคนะครับนั้นสามารถที่จะทำอะไรได้มากมายเลยอันนี้ก็สอนเรื่องคานนะครับนะเด็กเล็กๆนะครับอาจจะลองวางเล่นไปก่อน นะฮะแต่พอเด็กที่เรียนวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมนะฮะต้องคำนวณเรื่องนี้ได้แล้วนะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่สามารถนำมาสอนได้ดีนะครับโดยที่เราสามารถโหลดเก็บไว้ในเครื่องได้ด้วย นะคราวนี้ผมลองดูเรื่องอื่นๆบ้างครับ สมมุติว่า เป็นเรื่องแสงนะฮะเรื่องแสงอันนี้นะฮะก็เป็นการผสมแสงสีนะฮะหรือลองดูคณิตศาสตร์นะฮะสักเรื่องหนึ่งนะครับ เลือกคณิตศาสตร์นะฮะการประยุกต์ทางด้านคณิตศาสตร์ นะฮะ พิมพ์เข้ามาปั๊บนะฮะสื่อคณิตศาสตร์ต่างๆก็จะโชว์ออกมานะฮะอาจจะอยู่ด้านล่างนะฮะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับสามารถทดลองได้มากมายเลยนะฮะสมมติผมลองเรื่องนี้ครับเรื่องการสั่นนะครับเพนดูลัม นะทำแลบเรื่องเพนดูลัม นะเราก็สามารถที่ทำแบบนี้ได้นะฮะเพนดูลัมนี่ก็เป็นวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมปลาย นะฮะสมมติว่าผมจะแนะนำครับว่า ตัวนี้นะฮะมีลูกตุ้มนะครับแขวนอยู่กับเชือกยาวค่าหนึ่งนะฮะ ผมบับแกว่งไปมานะเราสามารถที่จะปรับความยาวได้นะฮะ ปรับความยาวมากขึ้นได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กระดับมัธยมปลายนะครับควรจะคำนวณได้ว่าค่าเวลาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงกับความยาวได้อย่างไร นะฮะ อันนี้ก็เป็นสื่อที่อยากแนะนำนะครับซึ่งมีมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสอนวิทยาศาสตร์ผ่านการทดลองก็จะดีมากๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎของคูลอม นะฮะอันนี้ก็เรื่องของแสงนะฮะที่บอกว่า ถ้าแสงเดินทางผ่านตัวกลาง นะครับ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน นะฮะถ้าเกิดว่ามีการสะท้อนแต่ถ้ามีการหักเหนะฮะก็จะเป็นกฎของการหักเห นะอันนี้สามารถที่จะทำอะไรได้มากมายเลยนะฮะสำหรับตัวอย่างนี้นะฮะก็เป็นการพอตกราฟ นะฮะเราสามารถที่จะพอตกราฟค่าต่างๆออกมาได้ นะฮะสามารถที่จะเนี้ยเราเอากราฟมาพอตนะฮะเอาจุดต่างๆไปวาง นะจากนั้นลองพอตกราฟดู นะฮะสามารถทำอะไรได้มากมายเลยนะครับคราวนี้ การใช้สื่อตัวนี้นะครับ นะฮะการแนะนำการใช้สื่อตัวนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับเราควรมาศึกษาก่อน ว่าในนี้นะครับ มีแอนิเมชันอะไรบ้างครับ มีเรื่องอะไรบ้างนะฮะเราดูไปก่อนนะฮะ พอเราดูไปแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องสอนเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฮะเราก็มาดูว่าสื่อพวกนี้นะครับสามารถที่จะช่วยสอนเรื่องนั้นได้ดีไหม นะสมมติว่า เราดูไปเรื่อยๆ นะถ้าดูไปเรื่อยก็พบว่าเรื่องนี้นะครับมันมีเรื่องเวกเตอร์ นะแต่ถ้าเมื่อไรนะครับเราต้องการสอนเวกเตอร์นะครับเราต้องการสอนเวกเตอร์2มิติแล้วก็เอาตัวนี้ไปใช้ครับ นะฮะเพราะนั้นพวกนี้นะครับสามารถสอนแบบจำลองได้เป็นอย่างดี นะฮะ สามารถแบบว่าสอนแบบแอนิเมชันนะครับหรือว่าจำลองการทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับยิ่งการเรียนการสอนออนไลน์ถ้าเอาตัวนี้มาช่วยด้วยนะฮะก็จะทำได้ดีมากเลยอันนี้ผมเอาเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ C มานะฮะลองหาผลรวมของเวกเตอร์นะฮะเราก็สามารถที่จะ ทำอะไรออกมาได้นะฮะสามารถที่จะคำนวณทำนู่นนี่ออกมาได้ นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ย ลองมองดูครับ ว่าเว็บนี้นะครับมีเรื่องอะไรบ้าง จากนั้นนะครับอาจจะไปแนะนำครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาเคมี วิชาฟิสิกส์ ลองมาดูกัน ว่าเรื่องเหล่านี้นะครับสามารถที่จะช่วยครูในการสอนได้เปล่า นะตัวนี้ก็เป็นการ fit curve นะฮะตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องสีนะเมื่อกี้ผมอาจจะพูดผิดไปนะฮะนึกว่าอันนี้เป็นเรื่องการหักเหของแสงจริงๆแล้วการหักเหของแสงคือตัวนี้ครับ นะการหักเหของแสงเนี่ยนะครับ ก็สอนได้ในระดับมัธยมต้น นะฮะที่บอกว่า ถ้าแสงนะครับเคลื่อนที่ผ่านวัตถุ 2 ชนิดนะฮะแสงอาจจะเกิดการหักเหนะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะดูนี่ฮะกดปั๊บอาจจะมีการหักเหนะฮะขณะเดียวกันนะครับนะแสงมีการหักเหแล้วก็มีการสะท้อนด้วยนะแต่เมื่อใดนะครับมุมตกกระทบเนี่ยโดยที่มุมตกกระทบคือมุมนี้นะฮะเท่ากับมุมสะท้อนอันนี้ก็จะเห็นภาพได้ดีขึ้น นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนลักษณะของค่าดัชนีหักเหของแสงนะฮะ มุมตกกระทบกับมุมสะท้อนก็จะเปลี่ยนแปลงไป นะหรือดัชนีหักเหตัวนี้มีค่าน้อยนะฮะตัวนี้มีค่ามากไม่ใช่อากาศนะฮะ มันถ้าผ่านมุมมุมหนึ่งครับก็จะเกิดการสะท้อนกลับหมด และเรื่องนี้ก็สามารถสอนเรื่องแสงได้แล้วก็จำลองการสอนได้เป็นอย่างดี ลองดูนะครับไม่ยากครับ อีกเว็บไซต์หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสามารถใช้ช่วยสอนเกี่ยวกับ การต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็การเขียนโปรแกรมได้เป็นอย่างดีนะฮะ Tinkercad นะฮะ พิมพ์ตัวนี้เลยครับ นะฮะ Tinkercad ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะสามารถที่จะวาดรูป3มิตินะฮะแล้วก็ สามารถที่จะเขียนโปรแกรมต่อวงจรทดลองด้านไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสามารถสอนอิเล็กทรอนิกส์ได้เป็นอย่างดีนะครับหลายๆโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่พอนะครับหรือเด็กเนี่ยยังไม่มีทักษะในการเขียนโปรแกรมดีพอนะฮะ หรือยังไม่มีทักษะในการต่อวงจรดีพอนะฮะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย นะฮะอันนี้ผมจะลองเข้ามานะครับ นะฮะผมลองเข้ามานะฮะผมก็เข้าไปทางอีเมลผมนะฮะผมได้ลงทะเบียนไว้แล้ว นะฮะลองเข้ามาดูนะครับ นี่ครับ นะถ้าเข้ามาในเว็บนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการวาดรูป3มิตินะฮะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการต่อวงจร นะผมลองเข้าสู่การต่อวงจรไฟฟ้านะนี่คือเป็นโปรแกรมเก่าๆที่ผมทำไว้แล้วนะฮะ นะผมเข้าสู่การต่อวงจรไฟฟ้านะฮะนี่จะมีไมโครบิตมีอะไรเยอะแยะเลยนะฮะผมจะลองต่อวงจรง่ายๆครับต่อวงจรไฟฟ้านะครับหลอดไฟ นะฮะผมเอาตัวนี้มานะครับแบตเตอรี่มาก้อนหนึ่งนะฮะผมเลือกแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะ เลือกแบตเตอรี่พร้อมกระบะถ่านมาเลือกเป็น2ก้อน 2ก้อนก็3โวลต์ นะจากนั้นผมเอาหลอด LED มาต่อ นะหลอด LED นะฮะขานี้ก็เป็นแอโนดนะฮะขานี้เป็นแคโทดนะฮะแคโทดขั้วลบแอโนดขั้วบวกนะฮะแต่การนำ LED มาใช้งานนะครับอาจจะต้องต่อตัวต้านทานเพื่อลดค่ากระแสด้วยนะฮะผมให้ตัวต้านทานค่านี้นะครับมีค่า220 โอห์มแต่จริงๆแล้วเราสามารถคำนวณได้ตามกฎของโอห์มนะเด็กๆสามารถคำนวณได้นะฮะหรือถ้าเด็กระดับประถมนะครับเราอาจจะบอกเด็กไปก่อนว่าตัวต้านทานนี้คือ220 โอห์ม จากนั้นผมลองต่อวงจรดูครับ ขั้วลบ นะครับไปแคโทดนะฮะวิ่งมานี่เลยนะฮะ มาจุดนี้นะครับขั้วลบแคโทดนะฮะผมเปลี่ยนสีนี้เป็นสีดำ นะฮะขั้วบวกครับมาตรงนี้ครับต่อเข้าตัวต้านทาน นะฮะแล้วผ่านตัวนี้มาปั๊บ นะต่อเข้าตรงนี้ นะอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อจะได้ดูเป็นมาตรฐานนะฮะแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้น นะครับนี่ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดงนะฮะจากนั้นนะครับต่อวงจรแบบนี้แล้วลองจำลองการทำงานดูมาคลิกตรงนี้เลยนะฮะ simulation นะครับจำลองการทำงานดูปั๊บ LED ก็จะสว่างนะฮะเพราะฉะนั้นเว็บนี้สามารถใช้ต่อวงจรนะครับจำลองการทำงานต่างๆได้มากมายนะฮะแต่ถ้าเราใช้พวกบอร์ดสมองกลนะฮะเช่นบอร์ด micro:bit มานะฮะตัวนี้นะครับเวลาเราเขียน coding ต่างๆกับบอร์ด micro:bit สามารถทำได้ครับมาเขียนโค้ดตรงนี้ก็สามารถเขียนโค้ดแบบบล็อกได้เช่นกัน นะครับลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่สามารถใช้งานได้ง่ายเลยนะฮะ